ต่อให้นานเพียงใดรักเธอก็ยังคงเป็นรักเธอ ไม่มีวันจะแปรและน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรก็นำแต่ก็ไม่เคยทำให้รักนั้นเปลี่ยนแปลงไป
ณกระท่อมจุฑาเทพขณะนี้คุณชายทั้งห้าได้อยู่ต่างอำเภอ วันหนึ่ง ขณะที่คุณชายประวุฒิดุจเถื่อน นั่งหว่านแหอยู่นั้น นางกลองทิพย์ ก็เข้ามาบอกคุณชาย ที่กำลังหว่านแหอยู่ เมื่อไปถึงกลองทิพย์ก็บอกคุณชายว่า
คุณชายคะ คุณชายธราธรเรียกค่ะ
คุณชายรัชนนท์ คุณชายรัชนนท์ คนอื่นมหาบรรลัย ขณะที่คุณชายกำลังหว่านเก็บเห็ดอยู่ นางกรองทิพย์ ก็วิ่งไปหาคุณชายแล้วบอกว่า
คุณชายคะ คุณชายธราธรเรียกค่ะ
ครับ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 ผม หูไม่ค่อยดีเลย
ตะคริว คุณชายพุทธิพัฒน์ฟัดข้ามโลก ขณะที่คุณชายกำลังแบกท่อนซุงอยู่ กลองทิพย์ก็บินไปหาคุณชายแล้วบอกคุณชายว่า
คุณชายคะ คุณชายธราธรเรียกค่ะ
ครับครับผมครับครับโอ้หนักจังเลย
คุณชายรณพีขี่เครื่องบินเจ็ต ขณะที่คุณชายกำลังปลูกต้นรักอยู่ กลองทิพย์ก็คลาน ไปบอกคุณชายว่า
คุณชายคะ คุณชายธราธรเรียกค่ะ
ครับครับผมครับครับ
คุณชายทั้งห้า ได้มารวมกัน ที่สวนใหญ่ เป็นวันที่เขา ต้องทำงาน แล้วอยู่ดีๆคุณชายพุทธิพัฒน์ก็ถามขึ้นมาว่า
วันนี้วันอะไรเบย
อ๋อ วันศุกร์ไง
เฮ้ย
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 วัน
วันดีป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย วันเพ็ญ
เดือน
12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ ผมรู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังใกล้มาละ มาละมาละตั้งใจฟังนะ
คุณชายทั้งห้ามารวมตัวกันเพื่อประชุมเรื่องตู้เซฟ
โฉนด
ตู้เสื้อผ้า
เตียง
เตาแก๊ส
โต๊ะ
และเก้าอี้ทุกตัวของบ้านที่สูญหายไปอย่างไร้ร่องรอย
พวกเขาทั้งห้ากำลังสืบหาและติดตามเพื่อที่จะเอาทรัพย์สินของบ้านทุกอย่างกลับคืนมาให้ได้
วันนี้พวกเขาจึงมาประชุมกันทุกรูป โดยที่ไม่มีใคร นัดหมาย
แต่ว่ากลองทิพย์นัดมากลองทิพย์นัดมากลองทิพย์นัดมา
เจ๊ธาราธรเอ้ยผิดคน พี่ป๊อปเอ้ยพี่ธาราธรเกิดอะไรขึ้นกับตู้เซฟโฉนดเสื้อผ้าเตียงเตาแก๊สโต๊ะและเก้าอี้ทุกตัวของเราเบย
พี่ก็ไม่แน่ใจอะว่ามันให้ไปได้ยังไงอะพวกเราทั้งห้าคนก็รู้เรื่องจะยาววันนะพี่จึงบอกให้ทุกคนรีบกลับมาไปช่วยกันหาเบาะแสว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นนั่นแน่
ผมว่าบ้านเราต้องมีสไปซ์ฮอร์โมน เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
สปาย
สปาย
ผมว่ามันยากมากเบยที่จะหาหลักฐานเอาผิดหัวขโมย
แต่ผมว่ามันน่าจะมีหลักฐานอยู่บ้างนะ ต้องลองหาดูดีๆสักก่อน
แล้ว เราจะหายังไงอะพี่ธราธร
พี่ว่าคนอื่นนะเราต้องกลับบ้านไปก่อนไปดูว่ามีร่องรอยอะไรไหม ทั้งห้ามารวมตัวกัน กลายเป็น
Miss Ranger
คนหว่านแห
Mushroom Ranger
คนเก็บเห็ด
Lock Ranger
คนแบกท่อนซุง
Lux Ranger
คนปลูกต้นรัก
และ Garbage Ranger
คนเก็บขยะ พวกเราคือ กระท่อมจุฑาเทพเรนเจอร์ณสนามบิน
กระท่อมจุฑาเทพ
หลังจากประชุมกันในวันนั้นคุณชายทั้งห้า ตัดสินใจ รีบเดินทางกลับบ้านในวันเดียวกัน
พวกเขาเดินทางโดยสายการบินเทย รักเงินเท่าฟ้ารักหมาเท่าคุณ ซึ่งมีสโลแกน ดูแลคุณอย่างไพร่ใส่ใจคุณอย่างหมาแต่ราคาเป็นกันเอง
นั่นคือคุณชายเลือกมาเพราะประหยัดนั่นเอง
ผู้โดยสารทุกท่านคะโปรดทราบ กรุณารัดเข็มขัดให้แน่นๆขณะนี้ เครื่องบินกำลังทะยานเข้าสู่ชั้นบรรยากาศ F4 มสโตเฟียแลคโตบาซิลัสค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ผมรัดแน่นยังผมรัดแน่นยังเข็มขัดอะไหนไหนเออแน่นดีแน่นดี ถุยโคลานกันครับ
Hey guys Hey hey guys ดูนกตัวนั้นสิดูดิดูดิเท่ดีนะดูดิดูดิ
อุ๊ยขอโทษนะคะผู้โดยสารทุกท่าน นกตัวนี้เป็นอีแร้งโลกเก่า เป็นนกชนิดหนึ่งที่กินเนื้อมีขนาดใหญ่ยักษ์ยาวประมาณ 185 เซนติเมตร ส่วนบนลำตัวสีน้ำตาล ส่วนล่างตั้งแต่หน้าอกลงไปเป็นสีเทาหม่น ใต้หางมีปีกสีดำ ปีกมีลายพาดสีขาว ตัวเมียสีจะชัดกว่าตัวผู้ ส่วนที่เป็นสีดำในตัวผู้ ในตัวเมียจะเป็นสีเทาแก่ มักจะอยู่กันเป็นกลุ่มเล็กๆ หากินซากสัตว์ตามทุ่งหญ้า บางครั้งก็โฉบเนื้อแย่งสิงโต หางของมันจะกระดกขึ้นลง ร้องเสียงสูงบ้าง ต่ำบ้าง ฟังไพเราะก็ได้ แต่ไม่ฟังจะดีกว่า ทำรังบนหินผาที่ไม่สูงมาก วางไข่ครั้งละ3-6 ฟอง ตัวเมียจะเป็นผู้กกไข่ ฟักไข่นานอยู่หลายวัน พบได้ไม่เยอะ แต่พบบ่อยเวลามีของกินในบ้านเนน ขณะผสมพันธุ์ตัวผู้จะทำท่านั่งยอง
เออผมว่าไม่ต้องเยอะขนาดนั้นก็ได้ครับ
ๆอุ๊ยขอประทานโทษนะคะ พอดีว่าดิฉันชอบเรื่องนกอะโดยเฉพาะนกเขา แต่ว่าอย่าให้อาหารสัตว์นะคะ แล้วก็อย่าเหยียดสัตว์ด้วย เพราะว่าถ้าท่านผู้โดยสารยุ่งกับสัตว์มากไปฤดูผสมพันธุ์ของสัตว์จะเพี้ยนค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่มันเครื่องบินหรือสวนสัตว์วะเนี่ย
ขณะที่คุณชายทั้งห้ากำลังนั่งพักผ่อนทันใดนั้นก็เกิดการสั่นไหว ขณะนี้เรากำลังจะผ่านมรสุมลูกแล้วนะ ขอให้ทุกท่านจับเบาะให้ดีๆ 1 2ฮึบ1 2ฮึบ1 2ฮึบ
นี่มันเครื่องบินหรือรถวะเนี่ย
ตอนนี้เราผ่านพายุแล้วครับ ค่อยยังชั่ว ฉันเองก็ลงละ เธอลงมา
มันโล่งอก ต้องยกออก แต่เอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก มันโล่งอก ต้องยกออก เรื่องใหญ่อย่างนี้ฟังยังไงก็ยิ่งกระชอก
ตอนนี้เรากำลังจะโดนบางอย่างดูดไว้ จากสภาพแวดล้อมที่ปรากฏอยู่นี้ คาดว่าเกิดจากเมืองไทยอากาศร้อน อาหารก็เผ็ดร้อน ทุกอย่างร้อน จึงเกิดหลุมดำ ดังนั้นก็ผมขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพพร้อมเย็นๆ เครื่องดื่มจากเศษชาผสมน้ำมะนาวสูตรใหม่ของตันตัน และผมก็คงมาส่งท่านผู้โดยสารได้แค่นี้ ผมไปก่อนเด้อครับเด้อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย แหม
ไม่ใช่วิน แหม ขนาดตกใจยังจะผันเป็นวรรณยุกต์กันอีกนะ
ณเกาะสวาทหาดนรก ขณะที่แจ็คสเปโร่กำลังหนีการจับกุม
ด้านหลังครับ
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา ตายซะ
ช้าก่อน ไว้เสาเทียนคือพ่อของเจ้า ซึ่งเป็นสหายรักของจางผู้เป็นหัวหน้าพรรคกิเลนขาวที่เก็บเจ้ามาเลี้ยงมา22 ปีก่อนซึ่งที่จริงแล้วก่อนที่จะเจอเจ้าเศร้าสีเฉียนแม่นาง14
แห่งสำนักกิเลนขาวซึ่งได้พบเจ้าข้างหนองน้ำใกล้เมืองเลี้ยงคุณซึ่งเป็นที่ที่เสียถงรีบน้าสาวพี่แม่ได้แนะนำให้ข้า
ไม่พบข้าลีเซียซุยก่อนที่จะเจอเจ้า
ซึ่งอันที่จริงแล้วข้าเองก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเจ้าเป็นลูกของ
จางฟู่เหยิน
จนข้านึกขึ้นได้ถึงวัน
จางม่านจือแม่เจ้า
พาข้าไปเจอ
พี่สาวแม่ของเจ้า
ซึ่งน้าสาว
วิงเวียนศีรษะหน้ามืด
มันเรื่องอะไรวะเนี่ย
พอแล้วโอ้ยพอแล้วมาสนุกอะไรเนี่ยสู้กันอยู่
สวัสดี
ตายซะเถอะ
เล่นน้ำไม่สูงแล้วกันนะ ไปก่อนนะจูบุจูบุ
พี่ๆทุกคน พี่ทุกคนอยู่ไหน คุณชายปาวรุษคุณชายรณพี คุณชายธราธรคุณชายราชานนท์ คุณชายพุทธิพัฒน์เฮ้ยพุทธิพัฒน์ชื่อเรานี่หว่า
ทันใดนั้นเขาก็เห็นเรือลำหนึ่งแล่นมา ยาวไปยาวไป
ท่านแจ็คท่านแจ็คข้าพบคนตกน้ำท่านแจ็คท่านแจ็คข้าพบคนตกน้ำ
ไหนข้าดูหน่อยสิ
เฮ้ยพวกคุณอ่ะช่วยผมหน่อยครับ
I'm Jack. What's your name?
My name is พุทธิพัฒน์ ฝรั่งนี่หว่า
Where you come from?
I come from Thailand. Can you speak Thai?
Yes. พูดได้นิดหน่อย เมืองไทยมีวัดพระแก้วที่เนียนคำอยู่ใช่ไหม แล้วทำไมคุณมาอยู่ที่นี่ มาดูปลาช่อนเหรอ
No เพิ่งเครื่องบินข้าตกครับผม
อ้าวมึงเป็นคนไทยเหรอเนี่ย แล้วเครื่องบินคืออะไรข้ารู้จักแต่เรือ
ก็ยานพาหนะที่ใช้เดินทางบนอากาศไงครับ
<laughs> ท่านบอกว่าอะไรนะ ท่านเดินทางบนท้องฟ้าเหรอ <laughs> มีที่ไหน
เรื่องเครื่องบินช่างมันนะครับ ว่าแต่คุณเมื่อไหร่คุณจะช่วยผมขึ้นจากน้ำสักทีครับเนี่ย
โอ้โทษที